ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในบาลอนอยู่เช่นเคยเลยครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่ามาโครอุ้มนะครับทุกเซิร์ฟเลยก็อันดับแรกนะครับเราก็ต้องโหลดแอป x-mouse ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโหลดกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็เขียนไปใน Google เลยนะครับว่า x-mouse นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เลือกมาสักอันนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งมาปุ๊บแล้วก็กดเข้าแอปเลยนะครับถ้าใครไม่ขึ้นหน้าเดสก์ท็อปก็พิมพ์เลยครับ x-mouse เนี่ยพิมพ์อย่างนี้นะครับ x แล้วก็เนี่ยปุ๊บกดไปเลยนะครับถ้ามันไม่ขึ้นนี่ก็กดไปตรงนี้นะครับ นี่สามจุดแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับของคุณผู้ชมนะก็อาจจะมีแค่ default นะครับผมแล้วก็เพิ่มมาเลยนะครับ FiveM ก็เพิ่มมาแล้วเดี๋ยวผมจะกดลบให้ก่อนนะ remove แล้วก็กด add ครับ add ปุ๊บแล้วก็อยู่ที่ FiveM นะครับเราเล่นเซิร์ฟไหนก็อันนี้แหละ commu แค่กดแค่ติ๊กอันนี้ก็สามารถเข้าได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับโอเคแล้วก็ได้มาแล้วแล้วก็จะตั้งเลยครับว่าเอาปุ่มไหนผมจะเอาเมาส์สี่นะครับก็คือเมาส์ด้านล่างซ้ายมือนะเมาส์ด้านล่างซ้ายมือคืออะไรผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้คือเมาส์ด้านล่างอันนี้คือเมาส์ด้านบนนะผมจะตั้งเป็นเมาส์ด้านล่างนะแล้วก็กดไปที่ no change นะครับแล้วก็ simulate key นะทุกๆประเทศก็กดอุ้มก็จะเป็น เอฟ เก้า นะครับแล้วก็เขียนไปเลยครับ เอฟ เก้า เอฟ เก้า พิมพ์เล็กนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ด้วยนะด้านล่างคลิปเหมือนเดิมเลยถ้าใครที่แบบไม่รู้นะอ่ะ นี่นะครับก็แล้วก็กด copy สักทีนะครับแล้วก็เนี่ยสัก สักสองรอบนะนี่สองรอบแล้วเราก็กดตรงนี้ครับเป็นหกนะครับอันนี้ก็ตั้ง delay นะครับสักหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปุ๊บอ่ะก็กด apply นะครับอ่ะแล้วก็ เนี่ย เห็นไหมก็ได้แล้วครับ แต่ผมแนะนำว่าให้กดหนึ่งครั้งนะครับอย่าจะกดค้างนะกดค้างมันอาจจะแบบกดอุ้มไม่ติดนะครับโอเคก็ไปดูผลลัพธ์กันเลยนะครับผมผมได้อัดคลิปเอาไว้แล้วไปดูเลยครับ
เฮ้ยเว้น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 
เซลดิเซลเซลดิ
เซรีบ้านมึงไง
เออบ้านเลยเออบ้าน
รักชุบเราหน่อยดิ โอ้โหไอ้เหี้ยน่ารัก
มาไงอะ
เฮ้ยโอ้ย
จะพับตัดโดนนั่นโดน
ก็ประมาณนี้นะครับก็คนไหนนะครับที่ทำอะไรไม่ถูกก็เข้า Discord ผมมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนทำเลยนะใน Discord ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากที่รับชมนะครับครับ